คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดเองใน Google Ads ครับ มันก็คือการสร้างกลุ่มเป้าหมายสำหรับลูกค้าที่เคยเข้าไปทำกิจกรรมในเว็บไซต์ของเรานะครับ เช่นเคยเข้าไปเยี่ยมชมเข้าไปสั่งซื้อนะครับ แล้วจากข้อมูลตรงนี้เราก็จะสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายแบบ similar ได้ ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายๆกันจะเหมือนกับ Lookalike Audience ใน Facebook จะทำให้เราเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่ใกล้เคียงกับลูกค้าของเราที่เราต้องการมากขึ้นนะครับ ใครที่ยังไม่เคยทำโฆษณา Google Ads เนี่ยก็สามารถทำตามได้นะครับ ผมมีคลิปสอนไว้แล้วที่มุมขวามือตรงนี้นะครับ กดดูได้เลยหรือว่าที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ในรายละเอียดนะครับ ไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับ ก็จะรู้ว่าเรามาในหน้านี้ยังไงนะครับ นอกจากนั้นการที่เราจะทำวิธีนี้เราก็จำเป็นต้องมีการติดตั้ง Google Tag Manager ก่อนนะครับ ที่เว็บไซต์หรือว่า Salepage ของเรานะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีข้อมูลคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะครับ เราจะไม่สามารถใช้กับเป็นเพจ Facebook หรือว่า TikTok ได้นะครับ อันนี้ต้องใช้เป็นเว็บไซต์หรือว่า Salepage เท่านั้นนะครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอสอนแล้วนะครับ ว่าทำยังไงก็ไปดูที่คลิปวิดีโอข้างบนตรงนี้ หรือว่าที่ใต้คลิปในรายละเอียดได้เหมือนกันสำหรับการที่เราจะสร้างกลุ่มเป้าหมายที่เราเนี่ยกำหนดขึ้นมาเองนะครับ ผ่านข้อมูลที่ลูกค้าเข้าไปใน Salepage หรือว่าเว็บไซต์เราเนี่ยเราก็มาที่ตรงนี้นะครับ ที่ Tools and Setting คือเครื่องมือแล้วก็การตั้งค่าครับ แล้วมาที่ในส่วนนี้นะครับ ตัวจัดการกลุ่มเป้าหมายนะครับ Audience Manager พอเราเข้ามานะครับ มันก็จะมาที่ในส่วนของ segment นะครับ มันจะเรียกว่า segment นะในตัว Google Ads นะครับ อย่างอันเนี้ยผมก็มีสร้างไว้แล้วนะครับ อันนี้คือกลุ่มเป้าหมายทั้งที่สร้างขึ้นเอง แล้วก็ที่ระบบสร้างขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็ทั้งเป็นแบบ custom นะครับ แบบที่เราเนี่ยกำหนดขึ้นมาเองตามที่เราต้องการ เช่น ลูกค้าไปที่หน้า Home หรือว่าลูกค้าคลิกสั่งซื้อนะครับ รวมถึงเป็นแบบกลุ่มเป้าหมายแบบ similar นะครับ จะเห็นว่า มันจะมีแบบ similar นะครับ แล้วก็มีแบบที่ไม่ใช่ similar นะครับ อันเนี้ยยกตัวอย่างนะครับ all visitor เนี่ย อันนี้คือคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของผมทั้งหมดที่เราจับได้ผ่าน Google Tag Manager นะครับ ก็จะเหมาะเอาไปทำ remarketing นะครับ หรือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายแบบตามไปหลอกหลอนนะครับ อันเนี้ยถ้าเราทำโฆษณาเช่นใน GDN นะครับ Google Display Network เนี่ย ถ้าเขาไปที่เว็บไซต์ต่างๆ ที่เปิด Google AdSense นะครับ โฆษณาของเราก็จะมีโอกาสที่จะโชว์ให้เขาเห็นนะครับ จะเห็นว่ากลุ่มเป้าหมายอันนี้นะครับ จะมีเพียงแบบไม่เยอะนะครับ มี 8,300 นะครับ เพราะว่ามันนับจำนวนคนจริงๆนะครับ แต่ถ้าเลื่อนลงมานะครับ จะเห็นเป็น similar to all visitor นะครับ คือมันเป็นการสร้างกลุ่มเป้าหมายจากอันบนนี้นะครับก๊อปมาเป็นอันนี้ แล้วเอาข้อมูลคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของผมทั้งหมดเนี่ย มาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ใกล้เคียงกันนะครับ จะเห็นว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราไปทำ search ก็ได้แบบแสนถึง 300,000นะครับ โดยประมาณ แล้วก็ YouTube นี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ 50,000 ถ้าแบบ Display Ad ก็เป็น 3-5 ล้านนะครับ เอาเป็นว่าอันเนี้ยจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สร้างมาจากอันนี้นะครับ จะไม่ใช่คนที่เข้ามาที่เว็บไซต์ของผมจริงๆ แต่ว่าเป็นคนที่มีความสนใจคล้ายกันนะครับ เช่นเป็นคนที่แบบคือสนใจในการทำการตลาดเหมือนกับคนที่เข้ามานะครับ คนที่มีพฤติกรรมเหมือนกัน เขาจะสร้างกลุ่มเป้าหมายมาให้เอง อันนี้คือการอธิบายภาพรวมนะครับ ว่าของ Google เนี่ยจะมีเป็นกลุ่มเป้าหมายแบบที่เราสร้างขึ้นมาเองได้ แล้วก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายแบบ similar นะครับ ซึ่ง similar ตัวนี้ระบบจะสร้างขึ้นมาเองนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ย อย่างอันเนี้ยนะครับ มันจะเป็นการสร้างผ่าน Google Ads จะเห็นว่าอันนี้ถ้าเราทำโฆษณา Google Ads นะครับ เราจะสามารถเชื่อมต่อกับ Google Tag Manager ได้นะครับ หรือว่า Analytics ก็เหมือนกันก็สามารถเชื่อมต่อกับ Google Tag Manager ได้เหมือนกัน แล้วมันก็จะเอาข้อมูลนะครับที่ได้รับเนี่ยเอามาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายใน Google Ads โดยอัตโนมัตินะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ทั้งหมดนะครับ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องสร้างเลย ถ้าเราเชื่อมต่อบัญชีกันนะครับ Google Ads กับ Google Tag Manager มันก็จะมาได้เป็นข้อมูลตรงนี้เองนะครับ เนี่ย อันนี้มันจะเป็น เนี่ยครับ จะเห็นว่า type เนี่ย automatically created ก็คือระบบเนี่ยสร้างขึ้นมาเอง ผมไม่ได้สร้างเลย แต่ว่าก็มีอันที่ผมสร้างขึ้นมาเองครับ อย่างนี้เว็บไซต์ Visitor 90 วัน อันนี้สร้างไว้นานเลยนะ แต่ว่าจะเห็นว่าอันนี้นะครับผมสร้างขึ้นมาเอง มันจะขึ้นว่าเป็น rule base ก็คือผมเป็นคนตั้งกฎเอง แต่ว่ามันไปสร้างเป็นแบบ similar นะครับ เนี่ย เห็นปะชื่อเดียวกันนะครับ similar to website visitor 90 days นี้นะครับ จะเป็นที่มันสร้างมาจากอันนี้นะครับ ก็คือถ้าเราเนี่ยสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบที่เรากำหนดขึ้นมาเองนะครับ ระบบเนี่ยก็จะสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบ similar ขึ้นมาเอง อันนี้คือความง่ายของ Google Ads เราไม่จำเป็นต้องสร้างเป็นแบบ look alike เหมือนใน Facebook นะครับ ระบบเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเองนะครับ โอเคสำหรับวิธีการสร้างนะครับ ก็คลิกไปที่ปุ่มนี้นะครับ บวก แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราก็จะสร้างได้จากข้อมูลตามนี้นะครับ จากเว็บไซต์ จากแอปนะครับ YouTube หรือว่าแบบเป็นรายชื่อลูกค้า เราก็สามารถสร้างได้ครับ ก็คือเป็น customer list ถ้าเรามีรายชื่อลูกค้าในไฟล์ CSV หรือว่า Excel แล้วก็มาอัปโหลดใส่ในนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบสไตล์เดียวกันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้สอนตรงนี้นะครับ จะมาสอนเป็นในส่วนของข้างบนนี้มากกว่าสำหรับเว็บไซต์นะครับ ถ้าเราเนี่ยติดตั้ง Tag Manager เรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าเราเนี่ยอยากจะเอาลูกค้าที่เขาเนี่ยไปที่หน้าไหนนะครับ มาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมาย อาจจะเป็นหน้า Home อย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นหน้าแบบ Check Out หน้า Purchase หน้า Thank you อะไรเงี้ย สร้างได้หมดเลยนะครับ โอเคสำหรับข้างบนเนี่ยก็คือเป็นชื่อกลุ่มเป้าหมายนะครับ อาจจะเป็นแบบอันนี้ก็คือแล้วแต่ตั้งเลยนะครับ อาจจะเป็นแบบ product visitor อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะแบบ target ไปที่กลุ่มเป้าหมายที่เขาไปที่หน้าของสินค้าสินค้าหนึ่งนะครับ อาจจะใส่เป็นวันที่ไปด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าสร้างวันไหน โอเค แล้วตรงนี้ก็จะสร้างได้นะครับ เป็นแบบคนที่เข้าไปในหน้าหน้าหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นแท็กถ้าเราเนี่ยมีสร้างแท็กก็คือเป็นพวกอีเวนต์นั่นแหละ ถ้าในภาษาของ Facebook นะครับ คือเราจะสามารถเอามาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายได้นะครับอันนี้คือแล้วแต่เลย เราอาจจะแบบยึดจากเหตุการณ์นะครับ ว่ามีคนมาสั่งซื้อนะครับ เราจะเอากลุ่มเป้าหมายนี้แหละ เอามาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดเอง หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ทำได้หมดเลย แต่ถ้าเราอยากจะสร้างแบบจากเว็บไซต์ก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มากำหนดได้นะครับ เราจะเอาคนที่แบบที่เข้ามาในเว็บไซต์จำนวนวันเท่าไหร่ที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือ 30 วันที่ผ่านมานะครับ แล้วนี้เราก็มาแบบกำหนดเพิ่มได้อีกนะครับ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยจะเอาแบบ 180 วันก็ได้นะ น่าจะได้ประมาณแบบ 200 วันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับ Google Ads นะครับ อย่างอันเนี้ยคือมันไม่ได้กำหนดว่าหน้าไหนนะครับ ถ้าเราอยากจะกำหนดก็มาที่ตรงนี้นะครับ refine action ตรงนี้ก็จะเป็น URL นะครับ คือว่าเป็นหน้าไหนนั่นเองนะครับ คือเราก็กำหนดได้ อันนี้ก็จะเป็น URL นะครับ คือเราจะตั้งได้ว่าให้มันเนี่ยมีนะครับ ก็คือถ้าเราแบบใส่ไปนะครับ URL ตรงนี้สมมุติเป็นเว็บไซต์ผมละกัน อย่างนี้นะครับ ถ้าเราใส่เป็นอย่างนี้นะครับ คือแปลว่าเราจะเอา URL ที่มันเนี่ยมีตรงนี้นะครับ มี ballthatthana.com แล้วก็ slash นะครับ ก็คือถ้าแบบทุก URL ที่มันมีตามเนี้ยก็คือจะเอาหมดเลย มาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมาย แต่ว่ามันก็คือทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบเฉพาะเจาะจงหน่อยนะครับ อาจจะเป็นสินค้านะครับอันนี้ก็ต้องไปดูว่า URL ของเราคืออะไรนะครับ ก็คือทุกหน้าที่มีขึ้นต้นว่า ballthatthana.com/product-1 slash อย่างเงี้ย เราจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายก็เลือกเป็นแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยใส่ไปอย่างนี้นะครับ เป็น ballthatthana.com/product เนี่ย แล้วก็เราอาจจะมีสินค้าหลายอันนะครับ เช่นแบบ product A อย่างเงี้ยนะครับ product B อย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าเราเอาแบบเนี้ยคืออาจจะเป็นหมวดหมู่นะครับ ก็คือมันจะเอาทุกๆสินค้าที่มีต่อท้ายเนี่ยเอามาหมดเลยนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเฉพาะเจาะจงนะครับ ถ้าเราอยากจะเอาแค่แบบอันเนี้ยนะครับ slash product เนี่ย เราก็เลือกนะครับ เป็นอันนี้equals ก็คือเท่ากับนะครับ เท่ากับอันนี้เท่านั้น แล้วมันก็จะมีตัวเลือกหลายแบบนะครับ ถ้าใครเนี่ยที่เคยใช้พวก Google Tag Manager นะครับ ก็จะรู้นะครับว่าคือมันสามารถตั้งค่าแบบนี้ได้นะครับ คือเริ่มต้นด้วยก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้ เริ่มต้นด้วย Ball Thatthana นะครับ แต่ว่าก็จะคล้ายๆอันแรกนะครับ ก็คือจะขึ้นต้นด้วยเท่านี้นะครับ เราเนี่ยเอาหมดเลยนะครับ หรือว่าลงท้ายด้วยก็ได้นะครับอาจจะเป็นแบบลงท้ายด้วยยังไงอะ product A นะครับ คือก่อนหน้านี้คือมีอะไรก็ตามนะครับ เราจะเอาหมด ถ้าลงท้ายด้วย product A ถ้าเราตั้งแบบอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เลือกใช้นะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ย คือถ้าเราอยากจะเฉพาะเจาะจงเป็นหน้าหน้าเดียวเลยนะครับ อาจจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ เป็น equals นะครับ คือแบบเฉพาะหน้านี้เท่านั้น เอาหน้าแบบ product A อย่างเงี้ยนะครับ แล้วต่อมาเราก็มากำหนดเป็นกฎได้นะครับว่าและนะครับตรงนี้นะครับ และก็คือ 2 อันนะครับ อันนี้กับอีกอันหนึ่งที่เราจะมาสร้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับ สมมุติเราจะเอาแบบคนที่เข้ามาในหน้า product A กับ product B เนี่ยมาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็เลือกแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น and นะครับ2ข้อมูล แต่ว่าถ้าเราเลือกเป็น or นะครับลบไปก่อน or ก็คืออย่างไหนอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเข้ามาหน้า product A หรือว่า product B นะครับ เราจะนับให้เป็นข้อมูลที่เราจะไปสร้างกลุ่มเป้าหมายอันนี้นะครับนึกภาพออกใช่ไหมครับ ก็เป็นอันนี้นะครับที่เราสร้างได้นะครับ โอเค ก็อันนี้คือแล้วแต่นะครับ รวมถึงหลังจากนั้นก็จะมีการแบบ exclude นะครับ คือไม่เอานะ ถ้าเกิดเราแบบ คืออยากจะตัดออกนะครับ คือจะเอาเฉพาะคนที่เข้ามาหน้านี้แต่ไม่เอาคนที่มาหน้านี้นะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน อย่างเช่นแบบถ้าเกิดเราอยากจะทำกลุ่มเป้าหมายที่สำหรับคนที่เข้ามาที่หน้านี้เท่านั้น แต่ไม่ไปซื้อนึกภาพออกปะถ้าเราเนี่ยตั้งแค่นี้นะครับ แล้วคนที่เข้ามาหน้านี้เขาเกิดทำ step ต่อไปนะครับ คือไปหน้าสั่งซื้อนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราเนี่ยไม่ได้กำหนดตรงนี้นะครับ อันนี้เขาอาจจะไปสั่งซื้อนะครับก็เป็นหน้า thank you ใช่ปะ โดยปกตินะครับ ถ้าเราเนี่ยกำหนดแบบนี้คือเราเอาเฉพาะคนที่มาหน้านี้ แต่ว่าไม่ไปหน้านี้นะครับนึกภาพออกปะแต่ว่าถ้าเราไม่กำหนดแบบนี้นะครับ คือถ้าคนที่มาหน้านี้เราไปหน้า thank you นะครับ ก็เราก็จะเอามาทำเป็นกลุ่มเป้าหมายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เราจะทำโฆษณาไปที่ลูกค้าที่เพิ่งซื้อของไปนะฮะนึกภาพออกปะอันนี้ก็จะเป็นแบบไอเดียนะครับว่าทำไมเนี่ยมันมีการ exclude กลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับ ก็อันนี้คือแล้วแต่ตั้งนะครับ ลองวิเคราะห์ดูก่อนนะครับ ว่าเราอยากจะกำหนดกลุ่มเป้าหมายยังไง เราค่อยมาสร้างนะครับ ต่อไปก็จะเป็น prefill option ตรงนี้คือเป็นการแบบให้ Google Ads เนี่ยเอาข้อมูลเดิมนะครับ เขาจะมีข้อมูลอยู่แล้วแหละ ถ้าเราติดเป็น Google Tag นะครับ เป็น Google Analytics อย่างเงี้ย ว่าถ้าเกิดมีคนเข้ามาใน URL นี้นะครับ เขาก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วว่าเป็นใครนะครับ ถ้าเราเลือกอันเนี้ยก็คือเอาข้อมูลเก่าด้วย แต่ถ้าเราอยากจะเก็บข้อมูลใหม่นะครับ เราก็เลือกอันนี้ ก็คืออันเนี้ยไม่สนใจว่าใครเคยเข้ามานะครับ ไม่เอา เราจะเริ่มเก็บใหม่นับจากที่เราสร้างอันนี้ เวลาที่เราไปยิง ad ก็ยังจะไม่มีข้อมูล แต่ว่าเวลาที่เรายิง ad ไปมันก็จะมีข้อมูลเข้ามาใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นความหมายของตรงนั้นนะครับ ก็แล้วแต่เลย ต่อมาก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ อันนี้คือแล้วแต่ นะครับ เราก็แบบใส่คำอธิบายก็ได้นะครับ ว่าเราเนี่ยสร้างกลุ่มเป้าหมายนี้มาเพื่ออะไรนะครับ ก็แค่นี้ แล้วกด create segment นะครับ เรากดสร้างมันก็จะมาอยู่ไหนวะอยู่นี้ครับ นี่ครับ product visitor ใช่ปะแล้วมันก็จะคือมันจะใช้เวลาหน่อยนะครับ populating อาจจะวัน 2 วันอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามันสร้างเสร็จเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นจำนวนกลุ่มเป้าหมายนะครับ ถ้าเราอยากจะโฆษณาไปช่องทางไหนเนี่ย กลุ่มเป้าหมายนั้นมันจะขนาดเท่าไหร่บ้าง มันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะโชว์เป็นตัว similar ที่ผมบอกไว้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดมันเสร็จเรียบร้อย เราจะสร้างกลุ่มเป้าหมายจากคนที่เข้ามาที่หน้าตามที่เรากำหนดได้ หรือว่าเป็นแบบ conversion ก็ได้นะครับ ตามเหตุการณ์นะครับ นอกจากนั้นนะครับ อย่างที่เห็นอ่ะ มันก็จะมีอีกหลายแบบนะครับ อย่างแอปเนี่ยผมคงไม่ได้โชว์นะครับ อาจจะเป็น YouTube แล้วกัน คือเราต้องผูกช่อง YouTube เข้ากับบัญชี Google Ads นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนการสร้างบัญชีนะครับ สามารถทำได้ไม่ยากนะครับ ถ้าเราผูกช่อง YouTube ไว้แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะ search หาได้ มันจะเป็นช่อง YouTube ของเราเท่านั้นนะครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็นอันนี้นะครับ ช่องของผม อันนี้มันก็จะมีเป็นตัวกรองนะครับ เราจะเอาคนที่ดูทุกวิดีโอนะครับ ก็คือนี้ view any video ใน 30 วันที่ผ่านมา มาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะทำเป็นแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ เฉพาะคลิปวิดีโอเดียวก็ได้นะครับเนี่ย view a certain video ตัวนี้เราก็ใส่ลิงก์ไปนะครับอาจจะเลือกเป็นคลิปนี้มานะครับ ถ้าเราสร้างแบบนี้คือหมายความว่าเราจะเอาคนที่ดูคลิปนี้ใน 30 วันที่ผ่านมามาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายอันนี้นะครับ video view อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะครับ ถ้าเรามีเว็บไซต์ก็ทำได้ หรือไม่ถ้าเรามีช่อง YouTube ก็ทำได้เหมือนกัน option ที่ดีนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ เป็น preview แล้วก็รายละเอียดนะครับ แล้วก็กด confirm สร้างแบบเป็นกลุ่มเป้าหมายได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีอีกอันนึงนะครับ view any video as ads ถ้าเราเคยโฆษณาช่องของเรานะครับ โฆษณาคลิปเนี่ย และมีคนเข้ามาดูนะครับ อันนี้มันไม่ได้ระบุว่าเป็นคลิปไหนนะครับ คือถ้าเขาได้เห็นโฆษณาของเรานะครับ จากคลิปวิดีโอเนี่ย ก็จะมาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายได้ ถ้าเราเลือกแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราเนี่ยเคยทำโฆษณานะครับ แล้วเราอยากจะ แบบระบุเฉพาะเจาะจงคนที่เคยเห็นคลิปวิดีโอของเราผ่านการทำโฆษณานะครับ เราก็เลือกได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนการเลือกแบบคลิปวิดีโอเหมือนกันนะครับ แล้วก็คนที่ Subscribe ก็ได้นะครับ อันนี้ทั้งหมดเลยภายในกี่วันนะครับ หรือว่าแบบยาวๆเลยก็ได้ อย่างที่บอกน่าจะ 2 หรือว่า 500 วันนี่แหละทำได้นะครับ แล้วก็ visit channel page ก็คือไปกดที่ชื่อของเพจกดที่ชื่อของ channel ของเรานะครับ ไปดูแบบหน้า home อย่างเงี้ย ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าคนกดไลค์ก็ได้นี่ครับ คือมันก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะครับ ตรงนี้สำหรับการทำโฆษณา Google Ads ผ่านข้อมูลของช่อง YouTube นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเรากดสร้างก็จะเหมือนกับอันก่อนหน้าที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับแล้วถ้าสมมุติเราสร้างกลุ่มเป้าหมายเรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราจะทำโฆษณานะครับ ผมจะลองทดสอบให้ดูแบบเร็วๆนะครับ เนี่ยครับ สมมุติว่าเราจะทำโฆษณานะครับ ตรง audience segment เนี่ย เราก็มาเลือกได้นะครับ พอเราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราเนี่ยแหละสร้างขึ้นมาเองนะครับ เนี่ย อันนี้ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ Website Visitor 90 วันที่ผ่านมา แล้วถ้าเกิดเราอยากจะแบบค้นหานะครับ กลุ่มเป้าหมายที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ย ก็มาพิมพ์หาได้นะครับ เราใส่ชื่อว่าอะไรก็พิมพ์ไปตามนั้นเนี่ย มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือก ถ้าเราเลือกแบบนี้นะครับ คือเราอยากจะ target คนที่คล้ายกับคนที่เคยเข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะครับ หรือว่าแบบคนที่เข้ามาที่เว็บไซต์เราด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือจริงๆมันจะได้ผลคือจะเป็นพวกโฆษณาผ่าน YouTube หรือว่า GDN นะครับ Display Network ถ้าเป็นพวก Keyword Search นะครับ ก็จะไม่ค่อยได้ผลอยู่แล้วนะครับ อันนั้นอ่ะมันก็จะไปขึ้นอยู่กับ Keyword นะครับ แต่ว่าพวกนี้จะเป็นในส่วนของการ Remarketing ถ้าเขาเนี่ยเคยเข้ามาที่เว็บไซต์เรานะครับ หรือว่าเป็นคนที่คล้ายคนที่เข้ามาที่เว็บไซต์เราเนี่ย แล้วถ้าเขาไปที่อื่นนะครับ ที่ Google เนี่ยเป็นแบบเป็น partner ด้วยนะครับ อาจจะเป็นคนที่ทำ AdSense เว็บไซต์ต่างๆนะครับ ไปที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ของเราอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะโชว์โฆษณานี้ไปนะครับ ระหว่างที่กำลังดูหน้านั้น จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงลูกค้าของเรานะครับ หรือว่าคนที่เราแบบคิดว่าเป็นลูกค้าของเราเนี่ยได้ทุกๆที่นะครับที่เขาไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแบบทำการตลาดที่แบบค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าแบรนด์ใหญ่ชอบทำแบบนั้นนะครับ มันก็ได้ผลนะในระยะยาว เพราะว่าถ้าคนเห็นอะไรบ่อยๆนะครับ อย่าง งานวิจัยก็คือ 7 ครั้งนะครับ แบบได้ยินชื่อเกี่ยวกับสินค้าหรือว่าแบรนด์ 7 ครั้งขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาถึงจะจำได้นะครับ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยจะจำแบรนด์ของเราได้นะครับ แล้วก็มาซื้อสินค้าของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดขึ้นมาเองผ่านคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะครับ ผ่านแท็กหรือว่าผ่านตัว conversion event ต่างๆนะครับ แล้วก็จะได้เป็นกลุ่มเป้าหมายแบบที่คล้ายกันขึ้นมาด้วยอัตโนมัตินะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยที่อยากติดตามคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ กด Subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งได้ครับ ตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยจะมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจขึ้นมานะครับ กดดูได้เลย แล้วก็ไปเจอกันที่คลิปนั้นต่อครับ